และนี่ก็คือหญิงสาวที่ผมแอบรัก เธอปิดกั้นหัวใจตัวเองจากผม อุ้ย เธอใช้ลูกซอง เธอ <laughs> เธอปิดกั้นหัวใจของเธอเหรอ นี่ฉันมอบหัวใจให้ เอาไปหนึ่งลูก <laughs> ไอ้บดอดปิดกั้นหัวใจตัวเองทำไม เขาไม่รักใครอีกแล้วนอกจากตัวเอง เก็บนะ งั้นนะขอโอ้ยใครมาเก็บอะไรเนี่ยนาย ชิบหายละ นายขอโทษครับ ลงรถแรงไปหน่อย นาย เอ้าทำไมเขาไม่มายิงเราอะ What เฮ้ยมนุษย์ airdrop นายเป็นผีสิง airdrop ปะเนี่ย ทำไมเรายิงเขาไม่ตายอะทุกคนทำไมเรายิงเขาไม่ได้อะ นายเป็นไรอะทำไมไปอยู่ใน airdrop อะหรือว่าเราขับรถชนมาเมื่อกี้ ไหนไฟได้ไหม ไม่ อุ้ยทำไมเยอะจังอะโอ้โหมนุษย์เพียบครับ2-3 ตีจ้า มีคนไปแย่งโกดังผมแล้วหน่อยครับอุ้ยอย่าเพิ่งยิงเรา ใครมันโชว์ปืนอะไรไปเนี่ย เฮ้ยขอปืนหน่อยดีอุตส่าห์จะมาเล่นพลังแห่ง ice wall เนี่ยโอ้โหขอบคุณมากครับสกาเฮ้ยสกาทั้งเกมครับทุกคนรอบนี้มาฉันมีพลังแห่ง ice wall แล้ว
Hello.
อุ้ยกดผิด มือลั่น มนุษย์ เฮ้ยนายก็มีพลัง ice wall เหมือนกันเหรอเนี่ย มาดวลกันหน่อยมา เฮ้ย <laughs> อุ้ย โอ้โหเดี๋ยว ผมกดมั่ว เมื่อกี้สงครามแห่ง ice wall ทุกคนคือไอคนนี้เขาก็ใช้ ice wall อ่ะ เนี่ยโอ้โห นี่มันสงครามแห่ง ice wall ชัดๆบอกเลยครับว่างงมากครับคือผมไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะถ้าเขาใช้ ice wall เราก็ใช้เหมือนกันนะทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันโกงที่สุดแล้วไง ice wall อ่ะเฮ้ยมีคนวิ่งอุ้ยมีพลังไฟมีพลังไฟ เฮ้ยมีคนใช้พลังไฟว่ะไอที่เป็นก้อนๆอ่ะ ยังไงครับชุบเพื่อนไหม อ้าวโดนเฉยเดี๋ยว โดนตายปะเนี่ยตายเลยครับเอ้ยโดนได้ไงอะ ตายเลยครับผม น่าจะตีเดียวกันนะครับใส่ชุดข้าวโพดเนี่ยพลัง ice wall มันจะแบบมันจะดันขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเรายังกลาง ice wall ไม่เสร็จเราอาจจะโดนยิงนะนี่ก็ต้องระวังนะทุกคน แต่ว่าผมว่าพลังไอยิงเป็นสะเก็ดน้ำแข็งเหมือน skin M4 น้ำแข็งอะมันแบบมันบังลูกกระสุนยังไงไม่รู้นะผมว่ามันแปลกๆ ice wall เนี่ยผมเห็นมีแต่คนใช้นะตอนผมสุ่มทีม4ไปอะไม่มีใครใช้พลังลมไฟอะไรเลยนะครับใช้แต่น้ำแข็งนะเพราะว่า ice wall มันสามารถแบบเอาไว้ปีนได้ด้วยเนาะใกล้เข้าสู่ช่วง red zone เอ้ย ใครสะกิด เฮ้ยมีคนสะกิดว่ะใครมันมาสะกิดลุงโต้ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยพลังลูม พลังของทัฟฟาก้า เฮ้ยแสดงว่ามี2คนนะครับ อ้าวทาฟาก้าล่วงไปจัดการลูฟี่พูดผิดแสดงว่ามี2คนนะเพราะว่ามันมีน้ำแข็งแล้วก็ลมไง ต้องรีบซ้ำนะครับอย่าให้เขาชุบกัน เอ้าเดี๋ยว ทำไมไม่ให้เราเหยียบอะนายเพื่อนไปไหนอุ้ยขอโทษ เอ้าแล้วเพื่อนไปไหนวะ What อุ้ย บอท เอ้ยทำไมมันเดี๋ยวนะ ทำไม <laughs> เวลาผมใช้สกามันเหมือนซูมไม่ค่อยติดวะเนี่ย ใช้สกาทีไรแล้วเป็นอย่างนี้ตลอด อีกคนนึงไปไหนครับไปทำไมใครเสียงอะไรคานอ่ะเฮ้ยเหมือนเสียงคนคาน ปีน <laughs> ไอ้มนุษย์ว่าแล้วว่าเสียงใครคานโอ้ดีแล้วที่เขาไม่มายิงตอนผมปีนไอ้บ้าอุ้ย X8 แล้วทำไมไม่มาช่วยเพื่อนยิงอ่ะ ทำไมมันนอนอยู่บนหลังคาเฉยนะครับใช้ปีนได้แต่ว่าต้องแบบเล็งดีๆนะให้มันอยู่บนเท้าเราอ่ะให้มันอยู่ใต้เท้าเราแล้วมันจะดันตัวเราขึ้นนะครับอุ้ย โอ้กดช้ามาก กดช้ามาก ไอ้มนุษย์ ยังไงมนุษย์ ตีเขาหรือเปล่าวะเนี่ย เอ๊ะทำไมตีเขาโผล่มาแต่ละคนไม่เท่ากันวะ อ้าวไอ้มนุษย์โดนหัว อะไรเนี่ยทำไมเขา <laughs> เดี๋ยว ทำไมเขายิงรถผมวะ ทำไมนายไม่ยิงเรา อุ้ยมีการยิงกันเกิดขึ้นอุ้ยมีพลังแห่งฟาโรห์ยิงกันครับทุกคนพลังแห่งลูมด้วย ได้ยินเสียงมาบักมาถึงนี่เลย อุ้ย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 เฮ้ย ทำไมยิงตรงนู้น กระสุนมาถึงตรงเราวะเนี่ย น่าจะในหมู่บ้านนะครับยิงกันอยู่ คุณตี้เหรอ
Bop.
เอ้าคุณตี้ครับตายเลยสองคนนี้ เดี๋ยว และอีกสองตี้ที่ยิงกันนี่ยังไงเนี่ยอุ้ย มีคนอยู่ตรงสโมก บอทปะเนี่ย
Bam.
เฮ้ยเดี๋ยว น็อกไปสองแล้วครับ งงสรุปมันมีกี่คน หลบใครเพื่อน มันไวจังวะ <laughs> ทำไมไวจังวะเนี่ย ได้ มัมมี่มัมมี่ ไอตี้ฟาโรห์ปะเนี่ยใส่ชุดมัมมี่เหมือนกันครับ แต่ยังไม่เห็นตัวฟาโรห์โอ้โหคนนั้นอ้อมไปแล้วโอ้ย เขาเห็นเราแล้วเราต้องอ้อมไป ไม่รู้กี่ตี้ยิงกันตอนนี้รถใครมันมาติดอะไรตรงนี้เนี่ยมัมมี่ทำอะไร
Bop.
โอ้โหซ้ำไม่ได้มีคนมาใหม่ด้วยไปแล้วครับ เฮ้ย ผมไม่เห็นคน ชุดฟาโรห์นะทุกคน เห็นแต่มัมมี่ว่ะ คือนะ มนุษย์ฟาโรห์เห็นแล้ว โป๊ะ เฮ้ยไม่โดนเดี๋ยวไม่โดนได้ไงวะ ผมมันหลบครับมันหลบมัน โอ้ยมันสแนปว่ะโอ้โหมันแม่นว่ะไฟจะลวกผมแล้วเนี่ย <laughs> ตายไฟไปเนี่ยไอตัวฟาโรห์แน่เลยครับ แต่ทำไมชุดไม่เหมือนฟาโรห์ อ้าวโดนหัวหมวกสาม มาเลย ปั๊มยาอยู่ครับ โอ้เราต้องใช้พลังน้ำอ่ะ พลังน้ำกูดาวอยู่โอ้เพื่อนเขามาละ อุ้ยชิบหายละ ชิบหายแล้วครับทุกคน อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ย นายอย่าขึ้นมาโดนระเบิดด้วย ระเบิดระเบิดระเบิดฟรี ฟาโรห์มาว่ะ <laughs> โอ้ยิงฟรีแท้ๆโอ้ยิงไม่โดนเลยครับโอ้โห ยิงฟรีแบบไม่มีอะไรแก้นกลายเป็นแม่สีตางเลยสารนกไปได้คนหนึ่งอะทุกคนฟาโรห์จริงไหมเนี่ยมันไม่เหมือนเลยนะโอ้ชุดฟาโรห์ครับ โอ้ทุกคนยิงไม่โดนคือไม่ใช่ยิงไม่โดนเมื่อกี้มันหยุดซูมอะคืออ้างไม่รู้จะอ้างอะไรอะมันหยุดซูมอะทุกคน พอมันหยุดซูมแล้วมันก็ยิงไม่โดนนะมันไกลไง โอ้อุตส่าห์ได้ยิงฟรีเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย เก็บนะ งั้นนะขอโอ้ยใครมาเก็บอะไรเนี่ยนาย ชิบหายแล้ว นายขอโทษครับลงรถแรงไปหน่อย นายเอ้าทำไมเขาไม่มายิงเราอะ What เฮ้ยมนุษย์ airdrop นายเป็นผีสิง airdrop ปะเนี่ย ทำไมเรายิงเขาไม่ตายอะทุกคนทำไมเรายิงเขาไม่ได้อะ นายเป็นไรอะทำไมไปอยู่ใน airdrop อะหรือว่าเราขับรถชนวะเมื่อกี้ ไหนไฟได้ไหม นายยิงเราไม่ได้เหรอ <laughs> เดี๋ยวทุกคน เกิดอะไรขึ้นอ๋อเราขับรถไปชนใช่ไหม เนี่ยครับเราขับรถไปชนคือเมื่อกี้เขาอยู่ข้าง airdrop เว้ยแล้วเราเขาหลบรถเราแล้วเราขับรถไปชนแล้ว airdrop มันทับใช่ไหมมันก็เลย bug แบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ M249 ขอเลยแล้วกันนะครับ อุ้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นเย็น reload อยู่ reload 5 วิ ใครเขายิงกันแล้วเนี่ย อุ้ย1 2อุ้ย นายเห็นเรานี่หว่าชิบหายแล้วครับทุกคน ต้องน็อกสักคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยมันน็อกคนหนึ่งว่ะ เฮ้ยมันไม่ได้น็อกไอ้บ้า ผมนึกว่าน็อก มันนอนยิงผมแกล้งน็อกเลยเหรออุ้ยรถแป๊บนึงอย่าเพิ่งรถสำคัญมาก เอาปะล่ะโอ้โหได้เลยขออีกสักนัดหนึ่ง ขออีกสักล่วง กำแพงมันหนาไปหน่อย ผมรู้สึกว่า AW มันยิงกำแพงนี้ไม่ได้เลยนะครับ เหมือนเขาขับรถว่ะทุกคนได้ยินเสียงรถมาช้าไปเนี่ยอุ๊ยนั่นไง ไปแล้วจ้าไม่รอแล้วผมว่าเราต้องกลับไปที่บ้านว่ะทุกคนล่าผมเลยว่ะตี้เนี้ยเอ้ยใจเย็น ขอแค่ตัวอุ้ย ผมไม่โดนตัวครับขอแค่แบบโดนตัว AW คือแรงมากอุ้ย คือขอแค่โดนตัวแค่นั้นแหละแต่มันไม่โดนเลยไงไปแล้วผมว่าเดี๋ยวเขาต้องมาแล้วแน่เลย เอาไม่มาว่ะ มีรถขับไปครับตีใหม่เหรอ มี2 คันอะขอ AW เน้นๆ ยิงหมดแม็กก็ไม่โดน เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยเขามาว่ะ เอาโดนหัวครับ ต้องปั๊มยาสักคนหนึ่งแหละอะ ไม่รู้ตีสี่หรือเปล่า เอาไปดีบังคุด เอาไปอีกหนึ่ง เก็บไว้สอง ชิบหายแล้วทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ชิบหายแล้ว เสียวโดนระเบิดว่ะต้องออกไปเล่นข้างนอกมาแล้วว่ะด้านซ้ายมาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ย กดผิดไปกด reload เฉย กด reload ลูกเฉยเมื่อกี้จะกด ice wall โอ้ my god น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ชิบหายแล้วว่ะทุกคน ปีนหลังคาได้ปะวะ เฮ้ยหลอน เอ้ายิงไม่ออกเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้คนสุดท้ายเขาเหมือนยิงไม่ออก <laughs> ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้เขายิงเหมือนกอซ่าหรืออะไรแหละเขายิงปะปะแล้วมันก็หยุดอะเกมที่แล้วเราซูมไม่ออกเหมือนกันเพื่อนเราซูมหลุดเมื่อกี้เหมือนเขายิงประมาณนัดสองนัดแล้วเขาก็หยุดยิงอะ ไหน จอดรถขนาดนี้ ปีนปีนปีนเดี๋ยวผมจะปีนบ้านให้ดูนะ เฮ้ยกดไม่ได้อะ เฮ้ยมันกดไม่ได้มันชิดไปว่ะชิบหายแล้วเขามาแล้ว อุ้ย ไอวอล โอ้โหอ้าวเฮ้ยตีเดียวคนเดียวเอาละครับทุกคนตอนนี้ผ่านไป5 นาทีแล้วนะครับ ไม่รู้มนุษย์อยู่ไหนแล้วครับเราได้ทำการสอบอุ๊ย เอาแล้วแสดงว่าอยู่ตรงพุ่มหญ้าสินะ นี่แหละครับวิธีการหาคน <laughs> นั่งอยู่บนรถนี่แหละครับ ผมรู้แล้วเขาต้องอยู่ในทุ่งหญ้านอนงูแน่นอน เดี๋ยวผมอุ๊ย ใครสโมกอะไรเนี่ยเหลือคนเดียวทำไมสโมกแล้วยิงวะ ไอวอ ผมไม่แน่ใจว่า ปืนต้องยิงกี่นัดนะแต่กระทะเนี่ยครั้งเดียวแตก ออกมา กระทะนี่คือครั้งเดียวแตก อยู่ตรงไหนวะต้นไม้เหรอเฮ้ยทำไมมันยิงเร็วจังอะ เสียงแบบเหมือนยิงเร็วมาก นี่มีรูกั้นอยู่ อยู่ไหนเนี่ยอุ้ยวงมา ทำไมยิงเหมือนเร็วมากเลยเมื่อกี้ ไอ้มนุษย์พอ <laughs> 2-3 เกมพอละหัวจะปวดเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม